ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่หลายๆคนขอผมมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใน ไอ จี แล้วก็ YouTube นะบอกได้เลยว่าตามตรงคือตื่นเต้นมากนะครับก่อนจะดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงนะครับที่ D-low แต่งขึ้นในปี สองพันสิบสี่ นะครับชื่อเพลงว่า Keep Sane นะครับเป็นเพลงแรกนะครับที่ปล่อยอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับในคลิปที่เขาส่งไปแข่งขันนะครับผมและหลังจากที่เขาได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาในปี สองพันสิบสี่ นะครับตอนนี้ก็ผ่านมา แปด ปีนะครับเขาก็ได้เอาเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาในเมื่อ แปด ปีก่อนนะครับมาเรียบเรียงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเอามาเป็นซิงเกิลใหม่นั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อดทนรอในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยนะครับนี่เป็นการพัฒนา track ของเขานะครับและนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่มันน่าตื่นเต้นมากๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือคลิปนี้นะครับเป็นซิงเกิลแรกของเพลงเมื่อ แปด ปีที่แล้วที่ D-low แต่งไว้แต่ยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็บอกเลยว่าน่าติดตามมากๆสำหรับซิงเกิลใหม่ๆของ D-low ทุกๆต้นเดือนนะครับที่เขาได้อธิบายใต้คลิปไว้จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอ shout out to ช่อง D-low Music ด้วยนะครับผมก็ไปกด Subscribe เขาด้วยนะครับผมโอเคครับผมไปไปดูกันดีกว่านะครับ ตื่นเต้นเว้ย อืม <laughs> smooth มากเลย
Pull myself together, cover, cover. It's gonna stay with me forever, ever, ever. I can pull myself together, ever, ever. It's gonna stay with me forever, ever.
Pull myself together.
อื้อหือ
It's gonna stay with me forever. Cow, I supposed to be saying dude, saying dude, pom, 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 do, cow, I supposed to be saying dude, saying dude, pom, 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 do, cow, do, I supposed to be saying dude, saying dude, pom, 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 do, cow, do, I supposed to be saying dude, saying dude.
โอ้โห
Am I supposed to keep saying? Am I supposed to keep saying?
ท่อน drop
Am I supposed to keep saying? Oh, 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 oh.
โอ้ my god โคตร smooth clean จัดๆเลยโน้ตเขา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เขาบอกใต้คลิปไปเลยนะครับ ว่าทุกๆเดือนนะครับ ต้นเดือนเนี่ยจะมีประมาณเหมือนซิงเกิลใหม่ออกนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เหมือนออกเป็นเหมือนคล้ายเหมือนของโชโกะฮะที่ว่าเป็นเหมือนทำเป็นเหมือนโน้ตของตัวเองเป็นซิงเกิลของตัวเองแบบใหม่นะครับแบบที่ไม่ได้ซ้ำอันเก่าคือเหมือนทำเป็นเหมือนเป็น เอ็ม วี เพลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกได้ว่าน่าติดตามมากๆนะครับเพราะว่าปกติเราจะเห็นเป็น เอ็ม วี เพลงใช่ไหมแบบ Official Music Video อย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้นะครับจะกลายเป็นเหมือนแบบ music ที่มันมี beatbox เข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นซิงเกิลแบบ B beatbox ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับซิงเกิลนี้นะครับมีชื่อว่า D-low Keep Sane นะครับก็ถ้าเกิดจะแปลความหมายนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของแบบ keep สติตัวเองนะครับเหมือนแบบรักษาสติเหมือน เหมือน keep สติกับตัวเองนะครับ ก็นี่คือเป็นชื่อ เอ็ม วี เขานะครับ สุดยอดมากๆครับ ก็เห็น ก็จะได้สองก็จะได้สองอรรถรสเลยนะครับ แรกๆก็คือจะเป็น smooth พอไปอีกด้าน dark นะครับก็จะกลายเป็นเหมือน inward bass เข้ามานะครับบอกเลยว่าโอ้โห inward bass ของ D-low นี่คือเอกลักษณ์จริงๆนะครับฟังแล้วมันรู้สึกมัน low แบบมันเสียงแบบ low ๆต่ำๆแบบ ลึกมากนะครับ ก็บอกได้คำเดียวเลยครับว่า insane มากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมมี TikTok ด้วยนะครับ ผมก็จะทำแบบ beatbox challenge อะไรใน TikTok ค่อนข้างที่จะเยอะบ่อยในช่วงนี้ด้วยนะครับ ควบคู่กับการทำ YouTube ไปด้วยนะครับ ผมก็ช่วงนี้เริ่มกลับมานะครับ ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนแกล้งคนในเกมอะไร หรือว่าจะให้ไปดูคลิปไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมแล้วผมก็จะพยายามมาทำให้ทุกคนให้ครบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม